สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ป้าแมวขอเสียงนะคะ
Voie 7, le train S61 à destination de Jambes de 8h14 arrive voie 7.
ป้าแมวขอเสียง ค่ะ ว่าเพลงนี้จะผ่านไหม
Les places de première classe se trouvent dans les premières et dernières voitures.
น้องเขา เล่นเปียโน เพราะดี ป้ามารับผักค่ะทุกคน
Les places pour les voyageurs à mobilité réduite et l'espace vélo se trouvent dans la première voiture située en zone A.
ป้ามารับ ผักนะคะ 8:15 แล้ว ดูความ ที่สถานีรถไฟนะคะ
Voie 9, le train IC à destination de Bruxelles-Midi via Bruxelles-Schuman de 8h15 arrivera dans quelques instants.
ไปซะแล้วพ่อคุณ หลาย รอบแล้วนะคะ
Voie 9. Ce train s'arrête à Jambes, Ottignies, Bruxelles-Luxembourg, Bruxelles-Schuman, Bruxelles-Nord, Bruxelles-Central et Bruxelles-Midi.
ป้ามารับ ผักค่ะ
Les places de première classe se trouvent dans les deuxième et huitième voitures.
ป้ามารับผักค่ะ
Les places pour les voyageurs à mobilité réduite et l'espace vélo se trouvent dans les troisième et septième voitures.
ผักเป็นถุงทุกคน เป็นกระสอบเลย มีหน่อไม้ด้วย พริก
Voie 6, le train S61 à destination de Charleroi Central via Tamines de 8h15 arrivera dans quelques instants.
ป้าเสี่ยงนะ คะ
Voie 6. Ce train s'arrête à Romée, Flawinne, Floreffe, Franière, Moustier, Jemeppe-sur-Sambre, Auvelais, Tamines, Ezo, Farciennes, Le Campinaire, Châtelet, Couillet et Charleroi Central. Les voyageurs à destination de Farciennes ne peuvent pas embarquer dans la dernière voiture, zone A.
ขึ้นข้างบนที่บันไดนั้น คือไป
Les places de première classe se trouvent dans les premières, troisième, quatrième et dernière voitures.
รถเมล์รถ บัสนะคะทุกคน นะคะข้างล่าง
Les places pour les voyageurs à mobilité réduite
ตรงนี้คือ รถไฟนะคะ
et l'espace vélo se trouvent dans les premières et quatrième voitures.
ทางลงค่ะ ถ้าเขาติดแดงป้าจะลบ <laughs> ป้าชอบทุกคน มาดามไปแล้ว คาฟูเอ็กซ์เพรสนะคะ Night and Day อยู่ข้างหลังค่ะ อังกอร์ <laughs> น่ารักไหมทุกคน เข้ามากับพ่อกับแม่เขา น่ารักเนาะ เล่นต่อสิลูก เล่นต่อ <laughs> รถไฟมาคนก็จะพลุกพล่านหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้เขาเดินไปตรงนู้นหมดแล้วนะคะ ไปออกันที่บันไดเลื่อน <laughs> ลงข้างหน้านะคะ จุกเลยเป็นกระจุกเลยทุกคน ทางลงตรงนี้ก็มีจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าซ้ายมือก็จะเป็น บันไดเลื่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีลิฟต์ด้วย ลิฟต์มีหลายจุดนะคะ ที่ทางลงอ่ะ ดูน้องเล่น <laughs> คนเดิมค่ะ เดี๋ยวป้าจะเสี่ยงนะคะ Play me I'm yours ผักป้าค่ะทุกคน <laughs> อยากอวด เป็นกระสอบนะคะ ป้าแมวผู้มีบุญ น้องเอามาให้ค่ะ พริกนะคะ มีพริกด้วย แล้วก็พริกเป็นถุงค่ะ แบบใหญ่เลย <laughs> ดูผู้คนเดินนะคะ ที่ป้านั่งนี่คือสวนหย่อมนะคะทุกคน สวนหย่อมนะคะ เหมือนป่าดงดิบมิปาน <laughs> เหมือนป่าดงดิบนะคะ มีต้นคล้ายๆตระกูลเฟิร์นด้วยทุกคน ฮะ ข้างบนเป็นรถไฟรถเมล์นะคะ bus station เนาะ ที่นั่งตรงนี้ไม่มีพนักพิงนะคะ เผลอไม่ได้ <laughs> เผลอไม่ได้ ก็จะทำไม้ให้เป็นจุดๆอย่างนี้ค่ะ นั่งเดียวนะคะ จุดเดียว จุดเดียวที่ป้านั่งก็ มานั่งสั้นๆเนาะ เดี๋ยวป้าเสี่ยงเนาะทุกคนว่าเพลงมันเป็นยังไง <laughs> จะติดไหม ป้าทำทุกคลิปแหละค่ะ แต่ว่าบางทีป้าก็ไม่ได้ลงนะคะ มีเยอะ ช่วงงานวโรนีนะคะ แต่ว่าแซกโซโฟนค่ะ ถ้าลงไปแล้วถ้ามันแดงก็ขี้เกียจเสียเวลาเนาะทุกคนเนาะ ลบออก ขอบคุณนะคะ เบาบางแล้วค่ะ เบาบางป้าจะกวาดกล้องมาตรงนี้นะคะ แอบถ่ายน้องเขา เมื่อกี้ยิ่งเก่งทุกคน หลายเพลงเลย แต่ป้าจะถามเขาว่ามันก๊อปปี้ไลท์ไหม <laughs> แต่ก็รบกวนสมาธิเขาเนาะ น้องเขาที่ยืนดูเนี่ยเขายืนดูตั้งแต่แรกเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายอีก ปีที่แล้วป้าถ่ายน้องสีผิวเขาก็ไม่ติดนะคะ ไม่ติดทุกคนก็ผ่านเนอะ ผ่านอยู่นะคะ กาฟูค่ะ กาฟูเอ็กซ์เพรสนะคะ
Voie 10, le train IC à destination de Liège-Saint-Lambert via Flémalle-Aube de 8h20 partira avec environ 6 minutes de retard.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะ อินใหญ่เลย <laughs> Play me I'm yours Play me I'm yours Bravo <laughs> Merci.